สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูพิมพรอีกครั้งนะคะวันนี้คุณครูพิมพรจะมาให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการบวกค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมีผู้ช่วยมาให้ความรู้นักเรียนนะคะเชิญพบกับพี่ฮูกได้เลยค่ะ
คณิตศาสตร์แสนสนุก สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่ฮูกจะมาสอนน้องๆในเรื่อง การบวกและการลบ เรามาดูเรื่องการบวกกันก่อนเลยค่ะ การบวกก็คือการนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน แล้วเราจะใช้สัญลักษณ์บวกแบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นำสอง มาบวกกับสาม พี่ฮูกจะมาสอนน้องๆว่าสองบวกกับสามมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้หรือคำตอบที่ได้เราจะเรียกว่าผลบวกหรือผลรวม มาดูวิธีแรกนะคะ จะเป็นวิธีการบวกแบบนับรวมกัน มีแตงโมอยู่สองกอง กองที่หนึ่งมีอยู่สองลูก ต้องการนำมารวมกับกองที่สองซึ่งมีอยู่หนึ่งลูก พี่ฮูกอยากจะให้น้องๆหาว่า เมื่อนำแตงโมมารวมกันจะมีทั้งหมดกี่ลูกคะ เราจะใช้วิธีการนับรวมกันได้เลยค่ะ มานับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมด สามลูกค่ะ มีกล้วยอยู่สองกอง กองแรกมีอยู่สามลูก นำมารวมกับกองที่สอง ซึ่งมีอยู่สองลูก จะมีกล้วยทั้งหมดกี่ลูกคะ มานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้าลูกค่ะ เพราะฉะนั้นผลรวมก็คือห้านั่นเองค่ะ มีสับปะรดอยู่สองกอง กองที่หนึ่งมีอยู่หนึ่งลูก นำมารวมกับกองที่สองซึ่งมีอยู่สามลูก จะได้จำนวนสับปะรดทั้งหมดกี่ลูกดีคะ มานับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีผลรวมของสับปะรดทั้งหมดสี่ลูกค่ะ ต่อไปพี่ฮูกจะสอนวิธีบวกแบบที่สองนะคะ จะเรียกว่าวิธีการนับต่อ เรามาดูกันเลยค่ะ มีสตรอเบอรี่อยู่สองกอง กองที่หนึ่งมีอยู่ห้าลูก นำมารวมกับกองที่สองซึ่งมีอยู่สองลูก จะมีจำนวนสตรอเบอรี่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เราจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ ให้นับต่อจากกองแรกซึ่งมีอยู่ห้าลูก แล้วนับต่อไปเป็นหก เจ็ด เพราะฉะนั้นจะมีสตรอเบอรี่รวมกัน เจ็ดลูกค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ มีเชอร์รี่อยู่สองกอง กองแรกมีอยู่สามลูก นำมารวมกับกองที่สองที่มีอยู่สามลูก จะมีเชอร์รี่ทั้งหมดกี่ลูกดีคะ เรามาใช้วิธีการนับต่อเลยค่ะ นับต่อจากกองแรกที่มีอยู่สามลูก ถัดมาก็เป็น สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นจะมีเชอร์รี่ทั้งหมด หกลูกนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามานับจำนวนแอปเปิลนะคะ แอปเปิลกองแรก มีอยู่สี่ลูก นำมารวมกับกองที่สองซึ่งมีอยู่ห้าลูก จะมีจำนวนแอปเปิลทั้งหมดกี่ลูกดีคะ เรามาใช้วิธีการนับต่อเลยค่ะ จากกองที่หนึ่งซึ่งมีอยู่สี่ลูก นับต่อไปก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นจำนวนแอปเปิลทั้งหมดจะมี เก้า ลูกค่ะ เก่งมากค่ะน้องๆ ต่อ
เป็นยังไงคะ ฟังพี่ฮูกสอนแล้วเข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจให้เปิดวิดีโอทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงวันนี้คุณครูฝากการบ้านให้นักเรียนไปทำเกี่ยวกับการบวกนะคะ ทำลงสมุดให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนชื่อของนักเรียนด้วยนะคะ ถ่ายภาพแล้วส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย